สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาเดินเที่ยวตลาดนัด นินจานะอมตะนคร วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ที่ 28 มิถุนายนนะ โอ้ทางเข้านี่ สวยงามเลยทางเข้ามาเดินเที่ยวกันนะฮะ ตลาดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันนะครับทุกคน ของกินก็มีเยอะนะนี่โอ้ซูชิร้านแรกเลย ทาร์ตไข่ครับนี่ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อชิ้นไส้กรอก มีคุกไก่ฉีก โอ้บรรยากาศ ใช้ได้นะประมาณนี้ ข้างหน้าเป็นหมูอบโอ่งนะครับ หมูอบโอ่งน้ำจิ้มรสเด็ด40 ปีสูตรโบราณเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะโห นี่ดูสีสันนะชิ้นละ130นะ โอ้นี้ เป็นปูอัดโอ้อบซอส ไม้ละ5 บาท ของกินเยอะมากเลยเดี๋ยวเราเดินดูข้างในก่อนนะข้างนอกเสียงดังมากเลย เดินดูข้างในกันดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยว
ขนม ข้างในก็มีโต๊ะให้นั่งกินด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเดินดูโซนของกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเดินดู โซนพวกเปิดท้ายเนาะเนี่ย ประมาณนี้ ตรงนี้เปิดเพลงดังน่าจะมีจัดกิจกรรมอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็นขนมหวานโอ้น่ากิน แล้วก็มีอันนี้นะ โอ้พวก ปูดองกุ้งดองเนาะแซลมอนดองอันนี้เป็นปูเป็นกุ้งเผา
ง่ายอย่างเนี้ยต้องถ่ายรูปมันเรียนง่าย
ปูนึ่ง บรรยากาศ ประมาณนี้ ตลาดนี้ดีนะไม่ล่มด้วย <laughs> เฮ้ยโหน้ำผลไม้ปั่น ช่างน่ารับประทาน โห ตรงนี้เสียงดังมากเลย สลัดโรแล้วนี่45 บาทเฮ้ยโอ้น่าซื้อนะ เดี๋ยวเดินวนมาแล้วกัน ของกินเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็น ส้มโอ100 บาทมีทุเรียนด้วย ขนม ข้างนอกก็มีกิจกรรมอ๋อมีดนตรี นี่เป็นไก่ทอดนะครับทุกคน โอ้แหนมหมู10 บาท น่ากินมากเลย10 บาทนี่ลูกละเหรอครับ
ลูกแล้วครับ
อ๋อลูกละ <laughs> แหนมหมูลูกละ10 บาทแต่ลูกใหญ่อยู่นะ น้ำพริกร้านนี้น่ากินมากเลย ปลาทู ถุงละเท่าไหร่ครับพี่น้ำพริก
พริกถุงละ25ครับ
25เนาะปลาทูตัวเท่าไหร่ฮะ
ปลาทู30 บาทครับ
อ๋อครับผมขอบคุณมากนะครับ แล้วก็มีข้าวอะไรน้ำพริกปลาทู
ไปลงเพจเลยจ้า
ครับผม
ไปลงเพจไหน
ลงช่อง YouTube ครับ
อ๋อช่องพี่เหรอ
ครับผม มีถั่ว20 บาทนะครับข้าวโพด โอ้ ของกินมันเยอะจริงนะเดี๋ยวเดินดูตรงนี้ก่อน มีหลายโซนเลยอ่ะเยอะมากเลย นี่หมูปิ้ง
ไม่รวมได้จ้า
ไม้ละ10 บาท10 บาทโอ้ยมีเนื้อด้วยอ่ะ โคขุนโคขุน อันนี้เราลงช่อง YouTube นะไปเพจน่าจะลงไม่ได้เนาะมีเพลงดังด้วย <laughs> ลงไปติดแน่นอน โดนโทษแบนอยู่ด้วยอยู่ Facebook นี่ ของกินเยอะมากเลยตลาดอมตะ นินจาอมตะนครนะโห อันนี้ก็เป็นร้านเนาะมีเวทีดนตรีมีโต๊ะนั่งกิน เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะ ไม่เป็นไรเราก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะวันนี้เป็น มะม่วงนะมะม่วงโอ้โหมะม่วงกะปิโอ้ ทาร์ตไข่นะครับ10 บาท มาเดินโอ้ บางร้านก็ไม่ได้มาขายนะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยนะ เวนี้องุ่นเคียวโฮ ขายยังไงครับนี้ ขายเยลลี่อ๋อครับผมเป็นไม้เยลลี่ ช่อง YouTube ครับช่อง YouTube ครับ ครับผมขอบคุณ <laughs> ไม่เป็นไรพี่ผมครับ มากระลองนะนี่ ปูอัด ปลาหมึกทาโกยากินะ ริ้นหมู น่ากิน หูหมู โซนของกินก็ยาวมาถึงข้างนอกเลยครับโอ้มีของน่ากินเยอะนะ ตลาดโอ้หอยนางรมตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ขายยังไงพี่
40 50 80
เป็นขายเป็นตัวเนาะอ๋อครับผมขอบคุณนะครับ แหนมหมู25 บาทนะโอ้ยถุงใหญ่ลูกเบ้อเร่อเลย มีถุงละ50ด้วย ข้าวโพด ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาหมึก ซี่โครงหมู อบโอ่งนะโอ้ย สีสันน่ารับประทาน อันนี้เป็นร้าน หมาล่านะโอ้โหเยอะมากเลยนี้ ดูไม้อลังการ ไม้ละ10 บาท โอ้เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่ามาเดินมากนะครับ โอ้ของกินเยอะ นี่ ไส้หมูชิ้นละ20 บาท อันนี้เป็นไข่ทรงเครื่อง ปิ้งนะโอ้ไม้ละ25อันนี้อะไรอ่ะแซลมอนเนาะ น่ากินอยู่นะ อะโวคาโดนะอะโวคาโดนะมีโลละ70 บาท ซูชิ ของกินเยอะมากเลยนะครับทุกคน ข้าวเหนียวก็มีขายข้าวหอมมะลิ นี่ฝั่งนี้จะเป็นแคบหมู อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดจ้า
เตี๋ยวหลอดอ๋ออย่างนี้ขายยังไงครับ
32 กล่อง50
32 กล่อง กล่องละ30 2 กล่อง50 ขอบคุณมากครับ
จ้า จ้า
ข้างนอกก็ของกินเยอะนะข้างในก็อีกเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวเดินดูข้างนอกก่อน อ๋อ วันนี้เป็นขนมหวานนะนี่ สีสันสวยงาม อันนี้เป็นแมลงทอดนะครับโอ้ นะน่ากินมากเลย ตลาดนี้มีแต่ของน่ากินนะ เดินชมกัน อุ้ยไส้ทอดน่ากิน เดี๋ยวต้องมาเดินอีกเนาะโอ้ ฝั่งนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวน โอ้บาร์บีคิวไม้ใหญ่ๆเลย ไม้เท่าไหร่ครับอย่างนี้
ด้านนู้นเลย
อ๋อครับผมมี20 25เนาะครับผมขอบคุณครับ12 บาทก็มี นี่ อันนี้เป็นโอ้โห ขนมขนม กล้วยปิ้งนะอันนี้ กล้วยปิ้งไม้ละ10 บาท4 ไม้ฟรี1อันนี้เป็น139 บาท ข้างนอกก็ประมาณนี้นะโอ้ร้านหม่าล่าร้านนี้หอมจริง นี่กำลังย่างเลย โอ้ของกินเยอะจริงเลยที่นี่ เดี๋ยวเดินดูงี้นะ โอ้ตลาดฟังมากนะเนี่ย น่าจะเดินกันยาวๆเลยนะอย่างนี้ เอาเป็นว่าเดินไม่ครบทุกร้านได้ไหมครับเพราะว่ามันฟังมากเลยเดี๋ยว เดินชมไปเรื่อยๆ นี่มีไก่ด้วย ตัวละ90 บาทไก่ทอดเกลือฮะ บางร้านก็ไม่ได้เปิดเนาะ เป็นโรงใหญ่ๆเลยมาตะนาคอนนะครับ ตลาดนัดนินจา ข้างในก็มีเยอะเลยอ๋อ เดี๋ยวดูซอยนี้ก็มีของน่ากินเลย วิ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไก่ทอดชีส ร้านอะไรเอ่ยผัดกะเพราอ๋อร้านนี้ มีขนมเคฟนะครับ
อยากกินยำตะปูน
ตลาดนี้ค่อนข้างใหญ่นะเพราะอยู่ติดนิคม อมตะครับอยู่ใกล้กับนิคมเนาะ โซนด้านนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าของใช้ละ ของกินก็ยังมี หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปเดินไปดู โดนัทนี่ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมข้างในกัน ข้างนอกก็ ร้านข้างนอกจะเสี่ยงกับ ฝนตก เราเดี๋ยวไปเดินดูข้างในกัน อุ้ยนี่เป็นร้าน น้ำแข็งใส เราไปเดินชมของกินด้านในกันนะทุกคน ปาท่องโก๋สเปนนี่ร้านนี้อ๋อ ก็จะมีโรตีชาชัก ข้างในบางร้านก็ น่าทานนะครับ อีกอย่างบรรยากาศดีฝนไม่ตกด้วย ข้าวมันไก่ ตรงนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแล้วนี่ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับร้านนี้บรรยากาศการทาน โอ้ร้านนี้ <laughs> ร้าน ผลไม้ บุฟเฟ่ต์เนาะตักเอง อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์เลยเหรอครับ อ๋อ ขายยังไงครับอย่างนี้
แก้ว35ครับ
แก้วละ35นะครับ ขอบคุณนะครับ แก้วละ35นะตักได้เต็มที่เลยครับเป็นบุฟเฟ่ต์ แล้วก็นี่ขนมครกโอ้ มีหลายราคาเนาะมี20 30 40ซูชิ โอ้ซูชิน่ากิน มีราคา10 บาท20 บาท นี่เป็นขนมกุ้ยช่ายนะครับนี่ กุ้ยช่ายทอด ร้านยำเนาะร้านนี้โอ้ วัตถุดิบสดน่าทานเลยครับ ผลไม้ปั่น ด้านใน นี้3 ถุง 100
ดูก่อนได้นะคะโรตีกรอบคาราเมลไหมคะ มาใหม่ๆเพชรใหม่ๆเลยจ้า
มีเค้กไข่ไต้หวันด้วย มีขนมหวานร้านนี้
แล้วอร่อยกินบ้านเรามี
หม้อแกงเนาะ25
จ้ะเอาแบบไหนดีคะ หม้อแกงอะไรหม้อแกงถั่ว แกงมันมีถั่วกับไข่ค่ะคุณแม่
อันนี้เป็นร้านเค้ก ข้างในก็ของเยอะน่าทานอยู่ เดินตรงนี้ดีกว่า วันนี้พาเดินดูแต่ของกินนะโอ้ยร้านปลาดุกน้ำปลาร้า โอ้ หลนปูม้าครับ ถ้วยละ60 บาทแล้วครับ ผมกลิ่นหอมมากครับน่ากินมาก แล้วก็จะมีกะปิคั่วนะ50หลนปลาอินทรี50 บาท หลนปลาร้านี้ถ้วยละ50หลนเต้าเจี้ยว50กับข้าวเยอะนะครับของกินเล่นก็เยอะ สลัด25 บาท นะ เดินไม่ถูกเลยเยอะมากเลยร้านไปทางนี้ต่อ
วันนี้เหลือ
อันนี้ก็เป็นสลัดโลเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีกระเพาะปลาครับ บรรยากาศรวมๆประมาณนี้นะครับผม โซนนั้นก็จะเป็นพวก เสื้อผ้ารองเท้านะเป็นพวกเครื่องแต่งกาย เดินยาวถึงข้างนอกเลย วันนี้พา มากินเที่ยวนะครับ ตลาด นินจาอมตะชลบุรี เราเดินดูนะครับ มีอะไรขาย เดินซอยนอกก่อน มีหลายซอยเนาะ
เชิญนะครับเชิญนะครับ
นี่แมลงร้านนี้
หลายๆคนบอกว่าไม่เคยเต้นเลยจะเต้นได้ไหมนะคะมาลองมาทดสอบกันดูนะคะว่า
อลังการมากโอ้โห ตัว 50
จากที่เราเคยเห็นคลิปกันในตอนที่ผมลงในโซเชียลนะกับการที่เต้นแบบเราก็ไม่เคยเต้นมาก่อนจะเต้นได้ไหมครับขอเชิญทุกท่านเลยนะคะท่านใดที่มาเดินช้อปปิ้งอยู่ในตลาด
50 บาท 50 บาท อันนี้ 30 บาทนะ มะม่วง โอ้ชิ้นใหญ่มากเลย
นินจาอมตะนครนะคะ มาร่วมสนุกด้วยกันได้นะคะไม่ว่าท่านไหนนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น ไส้กรอกทอดกรอบ
โอเคครับขอเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
ปากเป็ดทอด ของกินเยอะมากเลยอันนี้เป็นปลา
ในระหว่างที่หลายๆท่านกำลังนั่งทานอาหารอยู่ทานอิ่มแล้วอยากย่อยนะครับ
เผา มี 160 150
ลุกขึ้นมาทานลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันได้นะครับ
ลูกชิ้น
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับทางอมตะนครนะครับนินจาอมตะนครได้จัดกิจกรรมนี้นะครับขึ้นมานะครับเป็น Dance for Health นะครับเพื่อส่งเสริมสุขภาพให้กับทุกคนนั้นมีสุขภาพดีและจะจัดกิจกรรมอย่างนี้นะครับเดือนละ4 ครั้งนะครับ
ร้านน้ำมะพร้าวปั่นนะ คนเยอะมากเลยร้านนี้
ซึ่งในเดือนนี้ก็จะมี2วันนั่นก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้ซึ่งวันพรุ่งนี้จะเป็นครูเล่นะครับวันนี้ก็จะเป็นครูแนนนะครับ
ขนมปังแลบลิ้น อันนี้จะ
แล้วก็
ร้านน้ำปั่นเยอะ
ติดตามนะครับข่าวสารนะครับอีก4วันนะครับได้ทางเพจของ
<laughs> หลายร้านเลยอะ น้ำลำไยก็มี
อมตะนคร
ชานมไข่มุกบุฟเฟ่ตักไม่อั้น
นินจาอมตะนครนั่นเองนะครับตลาดนินจานะครับ โอเค แล้วก็เราจะมียาวกันไปถึง2เดือนนะครับในระหว่างนี้นะครับท่านใดที่ พร้อมแล้วนะคะ มาร่วมเต้นด้วยกันนะคะ
ประมาณนี้เนาะ
ท่านนะครับที่อาจจะไม่ค่อยได้มาแต่ว่าก็เห็นบางคลิปมีมาบ้างอยู่นะที่สุดแล้วต่อไปค่ะพี่แก้วค่ะ
ไส้กรอก ปลาหมึกย่างครับ
แล้วก็บนด้านแล้ว
นี่เป็นไก่ทอดเกาหลี
โอเครบกวนยืนฝั่งละ รบกวนคุกเข่าแต่ว่า
โอ้กระทะเดือดอย่างนี้เลยนี่
ที่ลงในโซเชียลเห็นหน่อยค่ะแล้วตอนนี้จุดเป็นฝั่งกรรมการนะคะ
ของกินเยอะมากเลยครับตลาดนี้
จริงๆแล้วคลิปนี้เราจะเป็นการซ้อม
ยิ่งมืดคนยิ่งเริ่มเยอะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะกว่านี้ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ วันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับผม อันนี้อะไรอ่ะ เนื้อโคขุน โอ้
ลุกขึ้นมาทำไม
เนื้อโคขุนเนาะ สีแดง ชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับมีอะไรขายบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารแล้วร้าน ของกิน นี่มีหมูน้ำตก50ลาบหมู ยำ ร้านยำร้านนี้คนเยอะ มีวัตถุดิบน่ากินมากเลย ราคายำก็อยู่ในเรท50 60 70ราคาไม่แรงนะราคากำลังดี มีหมูสเต๊ะครับ7 ไม้ 50แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งกินด้านใน ร้านขนมจีนน้ำยาปูบ้านบึง ก็จะเป็นพวกน้ำนะครับลำไยน้ำเก๊กฮวยน้ำมะตูมอะไรประมาณนี้ บรรยากาศรวมๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับตลาด นินจาอมตะนครนะครับเป็นโซนของกินนะครับผมวันนี้พาเดินดูแต่โซนของกินหลักๆล้วนๆเลยนะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม